นจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของดรพีครับ inbox หรือโทรศัพท์สอบถามไปในเพจหมอปลาปลากระป๋องได้เลยครับวันนี้นะฮะเรามีน้ำผึ้งป่านะฮะน้ำผึ้งป่าถ้าใครสนใจน้ำผึ้งป่าครับราคาไม่ถึงร้อยคอมเมนต์แล้วก็กดรหัสที่ขึ้นอยู่ซ้ายมือกับขวามือครับมีน้ำผึ้งป่าครับและก็มีกาแฟนะฮะกาแฟเนี่ยผู้ที่เป็นเบาหวานสามารถดื่มได้เพราะเราทำมาจากหญ้าหวานและก็ถั่วเขียวนะฮะ มีทั้งเอสเปรสโซ่และคาปูชิโน่นะฮะ แล้วก็มีน้ำปลาร้า รสปูม้าเราบอกแล้วว่า อของหมอปลากับป้ารัตนาเนี่ยเราเป็นเจ้าแรกป้าอย่ามองหน้าผมดิ
มึงพูดทำไมล่ะ
คือ
มึงไม่ใช่คนในบ้านหลังนี้เลยนะ
ป้ารัตนาเนี่ยกินทุกวันเลย
พระสงฆ์เอามือสับแล้วก็ปิดคนบ้านใต้เอามือสับแล้ว
น้ำปลาร้ารสปูม้าแต่กินปากป้ารัตนานะครับแล้วก็มี
กินควายมันน่ะ
ปลากระป๋องครับปลากระป๋องดรพีครับผมกล้าพูดเลยว่าป้ารัตนากินทุกวันปลากระป๋องเนี่ย ถ้าวันไหนไม่กินก็จะงี่เง่าสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือจะซื้อเก็บไว้ในครัวเรือน ดีมากครับ
แต่ไอ้ปากหมานี่พูดอยู่คนเดียวอ่ะ
แต่ผมบอกว่าผลิตภัณฑ์ดรพีมีติดครัวเรือนไว้ไม่มีสัมภเวสีเข้าบ้านยกเว้นป้ารัตนาที่จะเข้าบ้าน
เดี๋ยวกูจะสอนเยอะๆเลย พระสงฆ์สอนมึง
เอฟ ซี นะครับ
ไม่ใช่บ้านมึงเลย พระสงฆ์ เอามือสับ
เงียบ
ไอ้แม่เย็ด
เงียบเอาดิเอาดิเอาดิ
มึงทำกูสิเดี๋ยวพี่โนดจะมาแล้ว ชีวิตจริงจะมากันแล้ว
อ้าว วันนี้วันนี้ เอฟ ซี ผมได้ลงพื้นที่ไปที่วัดวัดหนึ่งแถวจรัญกับป้ารัตนาและทีมงาน
กูไม่ได้เป็นกับมึงหรอก มึงจะมาพูดถึงกูเลย
อ่า
พระสงฆ์พูดอย่างนี้
ซึ่งสายเนี่ยได้ร้องเรียนมาว่า พฤติกรรมพระรูปนี้ ชอบเดินทางไปทางภาคอีสาน แล้วก็จะไปเจอเพื่อนรูปหนึ่ง แล้วก็จะแต่งตัวเป็นฆราวาสไปเข้าผับเข้าบาร์เข้าร้านอาหารไปเที่ยวหมอนวดไปเที่ยวผู้หญิงขายบริการทางเพศ นะฮะ ก็มีการส่งรูปมาให้ดู ป้าทำไม
นี่แหละพระจะจัดสรรมึงแล้วปี
ป้า
กูมาแล้ว
ผมพูดความจริงอยู่ป้า
เฮ้ยมึงพูดอย่างนี้บ้านกูไม่ได้เลยกูว่างี้
ป้าต้องฟังผมเสีย
กูไม่ฟังมึงหรอก
ทำไมพูดถึงพระนี่เป็นห่วงมากเลยเหรอ
โอ้ยเขาเป็นพระที่เขาบูชากัน
บูชาเขาไปกินเหล้ากลางคืนนะป้า
โอ้ยมึง ปากมึงพูดเอง
เนี่ยตบปากเลย
มึงตบกูสิ
อืมมันเที่ยว
พระจ๋าหนูขอชีวิตจริงเกิดขึ้นค่ะ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่
ทีนี้นะฮะปรากฏว่าพระรูปนี้ที่อยู่วัดดังในกรุงเทพเนี่ย เป็นพระลูกวัด ก็ ทะเลาะกับพระคู่ขาเนี่ยฮะที่ไปเที่ยวหมอนวดด้วยกัน ไอ้พระคู่ขาแล้วก็ส่งหลักฐานเนี่ย มาให้ เราก็ลงพื้นที่แต่ปรากฏว่าไอ้พระคู่ขาเนี่ย เราบอกว่าเราอยากได้คงมากกว่านี้ ก็คุยกันทางไลน์เสือกบล็อกไลน์เฉยเลย แสดงว่าเหี้ยทั้งคู่ครับ
ยี่ว่าพระเฮียอย่างนี้เหรอ ไอคนนี้ก็จะตายเร็ว จำไว้นะน้อง ความจริงไม่อย่างนี้เลยคุณมั่นใต้พูดกับเจ๊มา เขารู้อะไรดีๆว่างี้ แล้วก็ก็ถือปืนใส่นะเป็นเพื่อนกับมโนดนะ เขาพูดยาวกันไปอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นนี้เราไม่ได้แต่งเรื่องกันเลย กูเงียบละเดี๋ยวอะไรก็จะเกิด
เขาบอกว่าเขาเงียบเดี๋ยวถ้าเขาพูดจริงเขาจะตบปากไม่ให้ดู
มึงตบกูสิ
ก็เมื่อกี้บอกเงียบอ่ะ
กูเงียบบางเรื่อง กูไม่ได้บัญชาบ้านกูให้มึงหรอก
ป้าก็ต้องเงียบตลอดสิ
นี่แหละพระพูดกันหมดแล้ว
เมื่อกี้หมาตัวนี้ผมเงียบอ่ะ
ไอ้หมาควายตรงนี้
คุณบอกว่าเงียบคุณพูดไหม
ไอ้แม่เย็ด
เอาเนี่ย
ไอ้สัตว์เดี๋ยวขอขอความเป็นจริงในบ้านให้คนมาแอบยิงเลยเขากวักมือเรียกกูหลายหนแล้วนะ
เงียบนะ เงียบนะ
ไอ้เมย์มึงต้องพูดในบ้านกูเลย
ให้เงียบก่อนจะขายของ
สัตว์
ตบปากเลย
มึงตบกูสิเดี๋ยวชีวิตจริงจะบอกให้พี่โนด
ป้าตั้งสิบนาทีแล้วขึ้นใหม่
ได้ครับพี่
นำเพื่อนตำรวจไปแอบยิงมัน
ขึ้นใหม่เลย
ขึ้นเลยครับ
ครับ
ปรากฏว่า วันนี้ เราก็ได้ลงพื้นที่ ไปเจอกับพระรูปนี้แต่ก่อนจะไปเนี่ยผมรู้แล้ว เรื่องนี้เขาเคยร้องเรียนไปหลายที่แล้ว แม้กระทั่งตัวของเจ้าวาดก็รู้ดี แต่ไม่มีการ จัดแจงแถลงไข ว่าพฤติกรรมพระรูปนี้เป็นแบบนี้ และที่สำคัญวันนี้พอเราลงพื้นที่เนี่ย พระในวัดคนในวัดบางคนรู้พฤติกรรมพระรูปนี้ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ได้เขาไล่ บวชแล้วสึกบวชแล้วสึกอยู่ไหมนะฮะ เข้าใจไหมบวชแล้วสึกบวชแล้วสึกเพราะอะไรอ่ะเพราะมันมีคนหนุนหลังพระเหล่านี้ พระพฤติกรรมเนี่ยดูดวงทำคุณสายลงหน้าหน้าทองแดกเหล้า มั่วเขาสีกา นะฮะ ถามว่าเขารู้กันหมด แต่ก็งงครับวันนี้เราก็ลองโทรไปที่สำนักพุทธปรากฏว่าไม่รับโทรศัพท์ติดครับ ไม่รับโทรศัพท์ ก็นี่ฮะ เพราะอะไรมันผิดก็ปกปิดกันมาตลอด แล้วศาสนาเราจะอยู่ตรงไหน หาทั้งทั้งที่รู้ว่าเขาผิด พอเราก็ไปเคาะประตู ในห้อง ที่แรกไม่ยอมเปิดครับ มีคนด่ากูเว้ย ด่าผมทำไม ด่าทำไม
มึงเนี่ยด่ากูเนี่ยนะ
ป้าผมยังไม่ด่าป้าเลยนะ
กูไม่ชี้อย่างนี้เลยนะชีวิตจริงก็จะเกิด
ป้าผมถามว่าด่าผมทำไม
ต้องปฏิกูนะ
ตะเกียบ
ไอ้สัตว์
ยับใคร
โอ้ยเจ็บเลย
เอาอยากใครไปอ่ะ
แม่งเดี๋ยว
เอาคนนี้นะ
เดี๋ยวชีวิตจริงกูจะให้พี่โนดกับ เพื่อนพี่โนดเดี๋ยวเลยตำรวจ
เงียบปากเลย
แอบยิงมึง
เงียบปาก
นี่บ้านของกูนะ
ก็เงียบปาก
นี่จะบอกพระสงฆ์บอก
เงียบปาก
แม่เย็ด
เอาเอาเนี่ยเอาเนี่ย
นี่ บี้เราเจ็บเลยนะ
ไม่เงียบปากอะ
ไอ้ควาย
เอาเอาเดี๋ยวโทษดิเงียบปากนะ
มึง กูนะคนแถวนี้เขาบอกจะแอบยิงไอ้นี่
แล้วปรากฏว่า ก่อนที่เราจะไปเนี่ย ก็มีสายรายงานว่าเจ้าวาดก็รู้ ว่านักข่าวกับหมอปลาทนายไพศาลจะลงพื้นที่ไปถามพอเราไปปั๊บ เราก็ไปเคาะโหยพอเคาะเสร็จปั๊บเขาก็เอาจีวรนะคลุมหัววิ่งดุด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 ไปเนี่ยวิ่งดุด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 วิ่งดุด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 วิ่งดุดดุดดุดวิ่งดุดดุดไปเนี่ย
พระจัดสรรให้หนูด้วยเธอไอ้คนประเด็นนี้ ชีวิตจริงใครเป็นใครพระรู้หมดแล้ว
เขาก็วิ่งฮะเอาจีวรคลุมหัว ปรากฏใช่ไหมพอเอาจีวรคลุมหัวปั๊บเนี่ยเราก็วิ่งตามกัน วิ่งไปตรงนู้นวิ่งไปตรงนี้ แล้วเขาบอกว่าพอเขานั่งพอเขายืนปั๊บ เขาโดนใส่ร้าย ภาพที่เห็นนั่นน่ะเป็นภาพตัดต่อ เขาก็พยายามเอารูปภาพที่เขารับปริญญาเนี่ยมาให้ดู บอกบอกว่าไม่ไม่เกี่ยว ท่านต้องมาเคลียร์ภาพนี้ ทำไมภาพนี้กับปัจจุบันมันหน้ามันใกล้เคียงกันเขาอ้างว่าภาพนี้เป็นภาพตัดต่อมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดมานานก่อนจะบวช แต่หน้าเหมือนกันเป๊ะ นี่ ทีแรกนะเขาก็ยอมจะสึกแล้วกับต้นต้นไม้ต้นหนึ่ง ขอเสื้อผ้าแต่สักพักพอมีไวยากรณ์วัดมาเขาเป็นทนายเขาไปคุยอะไรไม่รู้เขาไม่ยอมสึก แต่เราก็ส่งภาพเนี้ย ไปให้อาจารย์ออสดู ว่าเป็นภาพตัดต่อหรือเปล่า ผลปรากฏว่า ไม่ใช่ภาพตัดต่อครับ ไม่ใช่ภาพตัดต่อครับเป็นภาพจริง เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้า เราก็จะลงพื้นที่ไปกับป้ารัตนา ไปถามว่าพระรูปนี้
มึงไม่ต้องจับกูหรอกชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้นศักนินลัดดาวาสนาดานในยมาโนด พระสงฆ์ให้พูดอย่างนี้เลย
ป้าทำไมป้าต้องปกป้องพระรูปนี้
เฮ้ยต้องรับกูรู้อะไรดีๆแล้ว
ทำไมต้องปกป้อง
เว้ยไอ้แม่เจ๊
ทำไมป้าต้องปกป้องพระแบบนี้
กูไม่ได้ปกป้องพระกูคุ้มครองพระแต่ปากมึงไงปกป้องพระ
กูงงไหมกูคุ้มครองพระ
แต่งเรื่องให้คนฟัง
ป้ามันเรื่องจริงป้า
ไม่ใช่เรื่องจริงนะอย่าไปฟังนะไอ้คนนี้มาอยู่บ้านคนอื่นอย่างเงี้ย
วันนี้ป้าก็ไปกับผมไม่ใช่เหรอ
ไม่ไปกับมึงหรอกไม่รู้จักมึงเลย
แล้วหมาจะนั่งไงรถแล้วบอกว่าหิวข้าวอ่ะ
เฮ้ยมึงเป็นควายมึงไปเอาหมาที่วิ่งอยู่ในตุนน่ะ
ป้าป้าตั้งสตินะ
กูตั้งสติแล้วเดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้น
เอฟซีแป๊บขายของก่อนใครสนใจนะครับกาแฟนะฮะใครสนใจกาแฟ ก็คอมเมนต์แล้วกด F เลยเรามีเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่แต่ถ้าใครไม่ชอบกาแฟก็มีโกโก้ให้ดื่มนะครับ
ขอความจริงในบ้านนี้เกิดขึ้น
ส่วนน้ำปลาร้ารสปูม้าแต่กลิ่นปากแม่รัตนาเนี่ย เราเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวเท่านั้น
ไอ้นี่แต่งเรื่องคือปากควายมันน่ะ
ป้าเคยกินไหม
มึงไม่ต้องมาเปรียบมาในบ้านกูนะ
ป้ากินทุกวันนะป้า
เออมึงไม่ต้องบัญชาการหรอก
แล้วป้ากินใช่ไหม
มึงแต่งเรื่องในบ้านเนี่ย
แต่งอะไรป้า
พระสงฆ์พูดทั้งนั้นเลยบนด้านบนใต้อะ
พระเป็นผัวป้าเหรือปกป้องเหลือเกินอ่ะ
มึงพูดเองนะเนี่ย
ก็เป็นเรื่องจริงอ่ะ
บาปกรรมเลย กูพูดถึงพระที่กูบูชาไม่ใช่แบบที่มึงคิดหรอก
แล้วก็น้ำผึ้งป่าครับ
ไอ้ควายนี่เป็นควายในบ้านนี้
น้ำผึ้งป่านะครับป้ารัตนาเนี่ยแกจะกินน้ำผึ้งเนี่ยกับข้าวทุกวันเลย
อย่าฟังมันนะมันแต่งเรื่อง
แล้วป้ากินหรือเปล่าล่ะ
เฮ้ยมึงมาหยิบบ้านกูนะเดี๋ยวชีวิตจริงอะพี่โนดพี่ศักดิ์นินก็จะมากแล้ว
แล้วก็ผมเห็น ก็ผมเห็นป้านี่แดกทุกวันนะป้า
มึงยัดไม่ใช่กูแดก
ป้าแดก
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวตบเลย
มึงตบกูสิ
หาเหรอหานะ
มึงตบกูสิ
หานะ
เดี๋ยวมีคนมาช่วยกูนะก็กวักมือเรียกกูหลายคนแล้ว
นี่แหละ ตั้งกล้อง